สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ยายปาจะมารีวิว ขาตั้งกล้องไม้กันสั่นเนาะนะคะยายปาก็แกะกล่องเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะเป็นแบบนี้นะคะ กันสั่นนะคะกันสั่นโทรศัพท์ใช้กับโทรศัพท์นะคะของยี่ห้อโร Rollei เนาะนะคะแต่ภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้เนาะนะคะ Mobile จ้ะของ Mobile สองนะคะเนี่ยเนาะนะคะยายปาก็แกะออกมาแล้วก็ยายปาไม่ได้ซื้อมานี่ยายปาไม่มีสิทธิ์เลือกเนาะเพราะเหลือมีตัวเดียวนะคะ ที่เขาตั้งโชว์เนาะถ้าเกิดอ่าใครจะเอาเนี่ยต้องสั่งเนาะนะคะยายปาก็เลยไม่เอาสั่งยายปาจะเอาเลย <laughs> ยายปาก็เลยไม่มีคู่มือเนาะมันหายนะคะมันหายเนาะยายปาก็เลยเออไม่เป็นไรหายไม่เป็นไรนะคะยายปาจะเอาอ่ะนะคะคนจะเอาอ่ะนะคะไม่สนใจแล้วนะเพราะส่วนมากยายปาซื้อมายายปาก็ไม่ได้ดูคู่มือยายปามาเรียนรู้เอาเองนะคะเนาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยายปาก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นถาดที่เขาใส่มาอย่างนี้นะคะ ขอวางก่อนเนาะ ก็จะมีขานะคะมีขาตั้งกล้องเนาะนะคะเดี๋ยวยายปาจะขาตั้งกล้องตั้งให้ก่อนให้ดูเนาะ ก็อ่าอย่างนี้นะคะนี่นะ ขาตั้ง ขาตั้งกล้องเนาะนะคะแล้วก็มีตัวชาร์จแบตจ้ะเนาะจะชาร์จแบตจากโทรศัพท์มือถือเข้าขาเข้าขากล้องเนาะนะคะ หรือว่าชาร์จจากที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้นะคะเข้าตัวเครื่องก็ได้นี่ก็คือตัวเครื่องเนาะนะคะนี่ไม่มีคู่มือเลยพี่น้องนะคะได้มาแบบนี้เลยนะนะคะนี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือปุ่มที่ว่าสำหรับ เลื่อนนะคะเดี๋ยวเนาะเฮียป้าขอไอ้นี่ก่อน นี่ นะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มเลื่อนนะคะอ่าเราต้องหมุนก่อนนะหมุนให้รวมเนาะนะคะ เลื่อนเพื่อเราจะขยับกล้องให้ให้ได้ให้ได้อ่า องศาของเขานะตัวนี้นะคะเวลาเราเลื่อนได้ปุ๊บเราก็ต้องหมุนตัวนี้ปิดไว้นะคะเนาะนะคะตัวนี้นะคะก็คือปุ่มอ่า ปุ่มขยับ ขยับตัวอ่าที่ล็อกกล้องนะคะปุ่มตัวนี้นะคะก็หมุนหมุนแล้วตัวนี้คือตัวขาล็อกกล้องเนาะนะคะ แล้วขาล็อกกล้องตัวนี้นะคะเอ่อเขาก็จะมีตัวนี้ด้วยเนาะนะคะเดี๋ยวเห็นบ่เนาะนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะเขาจะมีตัวล็อกกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะล็อกอ่าโทรศัพท์ของเรานะคะอยู่ตรงนี้นะ อืมทำไงให้เห็นเนาะ เห็นบ่ค่ะ เป็นสีดำซะเนาะนะคะ ก็นะคะเดี๋ยวยายปาดึงขึ้นก่อนนี่เนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่ อ่าก่อนจะใส่เดี๋ยวยายปาจะสาธยายให้ฟังก่อนเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็คือตัว ชาร์จแบต นะคะชาร์จแบตของตัวนี้เนาะนะใช้แบตเตอรี่นะคะแบตเขาก็อยู่ในนี้แล้วจ้ะเนาะเราก็ใช้ที่ชาร์จแบตนะคะชาร์จจากอ่าที่สายชาร์จไฟฟ้าชาร์จโทรศัพท์อ่ะนะคะที่ชาร์จโทรศัพท์ของเราน่ะชาร์จเข้าตรงนี้ได้เลยเนาะนะคะแต่ มีแต่อีกด้านหลังนะคะนี่ก็ตัวชาร์จเหมือนกันนะคะ ก็ปิดไว้ยังดีเนาะนะคะนี่ อย่าปากขอบไปก่อนเนาะนะก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะคะนี่ เราก็เปิดออก ก็เป็นตัวที่ชาร์จเนาะนะคะ ตัวนี้ที่เขาให้สายชาร์จมานะคะเราชาร์จก็โทรศัพท์มือถือถ้าแบตเตอรี่หมดกระทันหันหรืออะไรเงี้ยนะเราอยากจะถ่ายเนี่ยแบตเตอรี่เราที่ชาร์จไว้มันหมดเนาะฉุกเฉินเราชาร์จจากโทรศัพท์มือถือได้นะคะเข้าตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวด้วยจ้ะ เราชาร์จจากเอาเอาแบตโทรศัพท์ของเราจากตัวเนี้ยชาร์จจากแบตตัวเนี้ยชาร์จไฟตัวเนี้ยเข้า เข้าที่ ไฟตัวนี้นะคะทีนี้ไฟก็จะขึ้นอย่างนี้เลยถ้าเราชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ชาร์จจากโทรศัพท์หรือชาร์จจากไฟฟ้าก็ช่างนะคะ ไฟก็จะแดงอย่างนี้เนาะนะคะจะมีสีขีดเนาะนะคะสามขีดนะคะอันนี้เต็มด้วยจ้ะนะยายปาชาร์จไปแล้วเนาะนะคะ ถ้าเฉิดฉุกเฉินมันหมดเนี่ยเราสามารถโทรศัพท์เรามีแบตเตอรี่อยู่เนาะมีไฟอยู่นะคะเราก็ชาร์จ จากโทรศัพท์ของเราเข้าที่เครื่องตัวนี้ได้เลยเนาะนะคะ พอชาร์จเต็มแล้วเราก็เอาออกนะคะ อืมแล้วก็ปิดไว้อย่างเดิมนะคะอันนี้ตัวฉุกเฉินเนาะนะคะตัวนี้ถ้าเรากลับมาบ้านเราก็เอามาชาร์จกับสายโทรศัพท์ของเราที่ชาร์จไฟฟ้านะคะเข้าตัวนี้ได้เลยเนาะนะ เนาะแป๊บหนึ่งเอาออก นี่เขาก็จะมีสายตัวนี้มาให้เนาะยายปามาเรียนรู้เอาเองหมดเนาะนะคะ ส่วนตัวนี้คือขาเนาะขาตั้ง ขาตั้งกล้องจ้ะ นี่ตัวขาเนาะนะคะ ยายปาก็จะใส่ขาก่อนเนาะ หมุนอ๋อนี่นะคะ ก็จะมีจุด นี่เนาะนะคะ ตัวนี้มีน็อตนะเราก็ใส่หมุนลงไปเนาะ นี่เสร็จแล้วเราก็อ้าขาเลยค่ะนี่อ้าเข้าไปขาเนาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาโทรศัพท์นะคะ ใส่ตัวนี้นะคะ นี่ง้างเข้าไปนะคะง้างขาออกเนาะนะคะ แล้วก็ดันลงไปนะคะดันเพื่อให้เขาตกเข้ามาไล่ล่องที่ว่าอันนี้ไว้เนาะนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ นี่เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เนาะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ตั้งมุมก็จะเป็นหัวห้อยอย่างนี้เลยนะอันเนี้ยเนาะนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาขยับอ่าขยับปุ่มตัวนี้เนาะนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดันเนาะ ดันเพื่อตั้งมุมองศากล้องให้ได้นะคะ นี่นะคะได้แล้วใช่ไหมนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ล็อกเลยล็อกไอ เดี๋ยวเนาะนะ มองไม่เห็นอีก <laughs> ล็อกตัวนี้นะปุ่มล็อกตัวนี้เลยเนาะนะคะหมุนล็อกเลยจ้ะตัวเนี้ยนะคะ นี่นะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่มเปิดนะคะใช้งานเนาะ ปื๊ด กดค้างไว้นะ นี่นะคะเขาก็จะอยู่ของเขาปั๊บเขาจะปั๊บหน้ากล้องของเขาของเราให้เรียบร้อยเลยให้ตรงนะเนี่ยนะฮะ เห็นไหม ตัก กลมเนาะนะคะ เรา จับไปถ่ายไปเขาก็จะอยู่ในมุมตรงนะคะอยู่ในมุมตรงเนาะถ้าเราจับไปเดินถ่ายอะไรเงี้ยนะคะกันสั่นเรียบร้อยนะนะคะเราจะหมุนเราจะ ทำยังไงเขาก็ยังอยู่อย่างนี้เนาะนะคะก็อยู่หน้าตรงเนาะนะ ให้ปาตั้งแป๊บหนึ่งเราได้เห็น เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยะ เราต้องการนะคะเดี๋ยวยายปา จะขอเปิด กล้องเนาะ เราก็เปิดวิดีโอนะคะไหนเนาะ อ่ะ เปิดตัวนี้เลยนะคะ ยังเห็นบ้านยายปาตกใจด้วยจ้ะเนาะ อันนี้ยายปาก็อย่างนี้นะเปิดกล้องวิดีโอเสร็จแล้วเนาะนะคะเห็นไฟไหมคะแดงแล้วเนาะนะคะ ตัวนี้เนาะเราก็จะใช้ปั๊บตัวปุ่มเนี่ยไปคือปุ่มปั๊บด้วยจ้ะเนาะเห็นไหมเนาะนะคะปุ่มข้างบนเนาะมีสองปุ่มนะจ๊ะปุ่มนี้ปุ่มปิดเปิดเนาะนะคะปุ่มนี้ คือตัวเลื่อนนะเป็นสีดำเนาะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเนี่ยเนาะ นี่ เราก็จะใช้ตัวเนี้ยนะคะเลื่อน นี่ปั๊บนะคะเราจะถ่ายทำกับข้าวอ่านี่เราปั๊บ ปั๊บมุมลงนะคะมุมลงเราก็จะเห็นหม้อข้าวอะไรเงี้ยนะคะเราทำกับข้าวนะคะ ถ้าเราต้องการถ่ายบนฟ้าเนาะเราก็ เอาหมุนขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะ นี่เนาะนะคะ ถ้าเราต้องการเอาลงเอา เอาลงเราต้องดึงดันขึ้นไปนะคะดึงดันขึ้นไปด้วยจ้ะเนาะนะคะ นี่เนาะนะคะ ถ้าเราจะเอาขึ้นแล้วดันลงนะคะดันลงข้างล่างนะคะแต่ถ้าเราจะเอาลงเราดันขึ้นไปดันขึ้นไปนิ้วชี้ดันตัวนี้นะคะดันปุ่มขึ้นไปเนาะก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วแต่ถ้าเราจะอ่าเอาดัน ให้ตรงเนาะตั้งให้ตรงก่อนนะคะ นี่ แล้วแต่เรานะเราต้องการนะปรับระดับแบบไหนเนาะนะเห็นไหมคะ ถ้าเราต้องการให้เขาหันไปทางนี้เราก็กด ซ้ายไปจะหันไปทางซ้ายทางขวาก็แล้วแต่เราเนาะนะคะเราก็ ดันเอานะดันไปข้างซ้ายไปขวาอะไรเงี้ยดันมาทางนี้ก็ได้ดันไปข้างนู้นก็ได้เนาะนะคะแล้วแต่ เราเนาะอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ ใช้รับ ปรับ มันก็เป็นสีดำซะเนาะมองไม่ค่อยชัดเท่าไรเห็นบ่พี่น้องนะคะปุ่มมีสองปุ่มแค่นั้นเนาะด้านซ้ายด้านขวาดันขึ้นถ้าดันขึ้นก็จะลงมางี้เนาะถ้าดันลงก็จะขึ้นบนฟ้านะคะเงี้ยท้องขึ้นท้องฟ้าเนาะนะคะ เราก็ปรับระดับเอานะคะตัวนี้นะ อย่างนี้นะคะ หนักไหมก็หนักพอสมควรแต่ว่าใช้ได้ดีทีเดียวเนาะนะคะใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ ก็อย่าลืมนะนี่ยายปาก็ถูกแรกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายปาด้วยนะจ้านะ ยายปาก็มาเรียนรู้เองเนาะของเมืองนอกนะโทรศัพท์ก็ของนอกนะยายปาเอามาเรียนรู้เองหมดนะไปซื้อที่ร้านนะเราจะไปถามบางทีอ่ะยายปาไปถามเขาเนาะนะคะเขาไม่สามารถจะตอบให้ยายปาได้เลยเนาะนะคะเพราะเขาบอกบางทีนะเราไปเราไปซื้อน่ะอย่างไม้นะไม้โบย่านะเป็นของเมืองจีนหรืออะไรเนี่ยนะ ของยังดีเลยนะ เราถามเขาเนี่ยเขาตอบเราไม่ได้นะเขาบอกเขาก็ไม่รู้เนาะเพิ่งของเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะยายปาส่วนมากยายปาไปหาซื้อเจ้าของเข้ามาใหม่หมดเนาะนะคะเนี่ยแหละค่ะ ที่ยายปาบอกนะ ถ้าเราเอาออกนะคะ เราก็กดดึงโทรศัพท์ออกได้เลยเนาะเครื่องเขาก็จะดังถ้าเราออกเครื่องดังนะเพราะเรายังไม่ได้ปิดนะ พอเราออกแล้วเราต้องปิดก่อนนะ นี่ปิดแล้วนะคะปิดแล้วไฟก็ปิดเครื่องก็ไม่ดังเนาะ เราก็ ดึงขึ้นแล้วก็เอาตั้งไว้อย่างนี้นะคะนี่ นะคะ ถ้าเราลืมปิดเสียง แบตเตอรี่มันก็จะดังเงียดนะถ้าเราเอาโทรศัพท์ออกจากตัวเครื่องแล้วนะคะ นี่ก็คืออที่ อ่า ไม้กันสั่นเนาะนะคะใช้ดีนะยายปาลองใช้แล้ว ยอดเยี่ยมเลยนะโอ้ยถูกใจเลยนะทีแรกใช้ไม่เป็นนะโอ้ย คุณตาบอกซื้อมาทำไมเนี่ยซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นนะคะง้างจนตัวเนี้ย ทดลองใช้นะพี่น้องดูง้างจนตัวเนี้ยหัก <laughs> ตัวล็อกเนี่ยหักนะฮะแปลว่าเขาก็เลยหมุนได้รอบเลยนะฮะถ้าไม่หักนี่เขาก็จะมาอ่าเขาจะมาติดตรงนี้เนาะเขาก็จะล็อกตึงอยู่ตรงเนี้ยนะ <laughs> นี่แหละเนาะนะคะเขาจะล็อกโดยอัตโนมัตินะแต่ถ้าเราอ่าเราไม่มีเราไม่ได้ติดเครื่องเราไม่ได้ใช้เครื่องเนี่ยเขาก็จะลอยลองเลงลองเลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลุดไปทั่วละจ้ะเนาะนะ ก็ใช้ได้ดีเนาะนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายปาด้วยนะจ้าเนาะลองไปซื้อใช้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆนะที่ว่าอืม อยากอยากได้เนาะนะคะมีมาแล้วเนาะมีหลายรุ่นนะคะมีราคาตั้งแต่สองร้อย ต่ำสุดเนาะอันอันต่ำสุดก็มีนะคะแต่เป็นแบบธรรมดาเนาะนะคะแบบรีโมทใช้กดรีโมทแต่ไม่มีกดระดับแล้วแบบนี้แต่ไม่ใช่ไม้กันสั่นเนาะชื่อใช้ไม้ถ่ายทั่วไปนะคะเป็นแบบระบบมือถือเนาะนะคะแบบชาร์จเอามาชาร์จข้างนอกชาร์จก็ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะแต่อันนี้คือกันสั่นเนาะนะคะเราเอาไปใช้ได้เลยเนาะนะเราปรับได้จะให้ดูแต่ส้มตำก็ได้หรือดู โคกดูหม้อกงหม้อแกงได้หรือจะหั่นขึ้นท้องฟงท้องฟ้าได้หมดเนาะนะคะแล้วแต่เราจะปรับของเราเองนะคะนี่ก็คือข้อที่ดีของของเขาเนาะนะคะที่แรกยายปาก็ใช้ไม่เป็นนะยายปาก็โอ้ยมาใช้มั่วตัวละจ้ะเนาะนะ แต่ก็ซื้อมาเมื่อวานนะคะแกะกล่องเลยนะซื้อมาเมื่อวานแล้วก็ทดลองใช้ทดลองใช้ไม่เป็นเนาะนะคะ เล่นสปุ่มไม่ตัวนี้ไอ้ที่ล็อกเนี่ยนะคะตัวล็อกแบบเนี้ยนะคะหักเลยนะ <laughs> งัดจนหักพี่น้องว่าไอ้มันล็อกแบบไหนนะเออนึกว่าเขาใช้มือล็อกนะเออนะจนหักเนาะนะ จนวันนี้นะเลยเข้าไป เชิดหาดูเนาะวิของบริษัทเขาจริงๆเนาะถ้าเราเชิดไปตัวเนี้ยนะคะไม่ค่อยเห็น มันมีแต่ว่ามีหลายยี่ห้อเนาะเราเอ่อมียี่ห้อนี้แต่ว่ามันมีหลายรุ่นนะคะแต่ถ้าเราอยากเรียนรู้เราเข้าไปตัวนี้เลยนะคะนี่นะคะตัวนี้ เนาะนะคะเข้าไปตัวนี้นะเราก็จะได้เรียนรู้ ที่ เขาจะแนะนำเรานะคะแต่ไม่ละเอียดเท่า เข้าไปดู YouTube นะถ้าเข้าไปดู YouTube เรา เชิดตัวนี้แล้วก็โมบายส่งอ่าเชิดตัวนี้เข้าไปนะคะถ้าซื้อมาเนาะแล้วเราเขียนตัวนี้เข้าไปเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมานะคะมีอ่าที่คนเขาใช้เนาะนะคะเขาก็จะอ่ารีวิวนะคะให้เราเห็นชัดเจนมีมีหลายช่องนะคะที่รีวิวเนาะแต่ว่าเป็นของชาวต่างชาติเราฟังไม่รู้เรื่องแต่เราอาศัยว่าดูดูจากรูปภาพที่เขาทำนะแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปกับเขาเนาะนะคะ <laughs> ยายปาฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะคะยายปาไปดูสองช่องเนาะนะคะ ฟังไม่รู้เรื่องแต่อาศัยดู วิธีทำของเขาเนาะที่เขาแสดงให้เราดูนะคะก็เลยได้เรียนรู้มาแล้วก็เอามา เอามาทดลองทำแล้วได้โอเคได้นะคะทดลองไปด้วยดูไปด้วยเนาะนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเนาะยายปาก็มารีวิวให้ดูนะคะ รีวิวให้ชมแล้วก็อยากจะแนะนำให้ใช้เนาะใช้ได้ดีนะคะ นะเนี่ยนะคะ เอาคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ Yaiplakonkho Channel ด้วยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ